ซึ่งผมจะบอกว่า YouTube สมัยนั้นเนี่ยเป็นช่วงแรกของเว็บไซต์ที่ใช้คำว่ามีแต่คนเนี่ยจะเอาคลิป
เด็กเหล่านั้นได้ทำการ
โอมากมาย
แต่แล้วมันก็
มีอยู่อีกหลาย channel ครับที่ใช้คำว่าชอบอัพคลิปแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคลิปเรามี intro ประจำสัปดาห์แน่นอนครับ
โอเคนะครับผมและสำหรับเรื่องสยองประจำสัปดาห์นี้เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ใช้คำว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยรู้จักและเคยได้ยินนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่โด่งดังมากๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ท่าน
หนึ่งที่ใช้คำว่าอยู่ในยุคแรก ๆ ของ YouTube เลยก็ว่าได้ ซึ่งยูทูบเบอร์ท่านนั้นเนี่ยมีชื่อว่า username หกหกหก ครับ โดย username หกหกหก นี้นะครับ เป็นโปรไฟล์หรือว่า username ที่เขาว่ากันว่าเคยมีตัวตนในอดีต และสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเสมือนเรื่องสยองขวัญที่ใช้คำว่าใครที่เล่น YouTube ในยุคนั้นแทบไม่มีใครจะกล้า search หา user ที่มีนามว่า หกหกหก เลยแม้แต่ แรกเริ่มเลย คือในยุคนั้นเนี่ยต้องย้อนความกลับไปในช่วงประมาณปี สองพัน ต้นๆหรือประมาณปี สองพันห้า สองพันหก นั่นแหละ ผมจะบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยเป็นช่วงแรกๆที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยเพิ่งเข้ามาเป็นยุคแรกๆเลยก็ว่าได้ ในสมัยนั้นนะอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างที่จะช้ามากๆเลย ใช้คำว่าเปิดอะไรทีเนี่ยใช้เวลานานมากๆ และในสมัยนั้นเนี่ยเว็บไซต์ก็ยังไม่ได้รู้จักกันมากมาย มีเพียงไม่กี่เว็บไซต์เท่านั้นแหละที่เป็นเว็บไซต์หลักๆ ก็จะมียกตัวอย่างเช่น Google กับ YouTube เนี่ยแหละครับ ซึ่งผมจะบอกว่า YouTube สมัยนั้นเนี่ยเป็นช่วงแรกของเว็บไซต์ที่ใช้คำว่ามีแต่คนเนี่ยจะเอาคลิปจิปาถะมากมายมาลงกัน ยกตัวอย่างเช่น คลิปสัตว์โลกน่ารักน่ารักมากมาย น้องหมา น้องแมว หรือคลิปตลกตลกทั่วไปที่มีแชร์เป็นไวรัลสมัยก่อนนั่นเอง ซึ่งเท่าที่ฟังดูแล้วในสมัยนั้น YouTube เนี่ยก็ใช้คำว่าเป็นเว็บที่ค่อนข้างที่จะใสระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ผมจะบอกว่ามันก็จะไม่ได้ใสสะอาดขนาดนั้นหรอก เพราะในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผมเนี่ยได้ทำงานกับ YouTube พอดี ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมก็ทำงานหนักมากๆ แล้วผมเนี่ยก็ได้ตรวจสอบคลิปวิดีโอมากมาย แต่แล้วมันก็มีอยู่อีกหลาย channel ครับที่ใช้คำว่าชอบอัพคลิปแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคลิปอนาจารคลิปลามก คลิปซาดิสหรือแม้แต่คลิปน่ากลัวน่ากลัวมากมาย ที่ใช้คำว่ามันละเมิดกฎของ YouTube หรือว่ามันละเมิดกฎหมายทั่วไปเลย ซึ่งในณเวลานั้นเองที่ผมทำงานอยู่เนี่ยผมก็ต้องทำการตรวจสอบคลิปเหล่า ทางหัวหน้าผมแล้วก็ให้ทำการลบคลิปเหล่านั้นออกไป ซึ่งผมจะบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนในสมัยนี้นะ ที่ในสมัยนี้เนี่ยพอคลิปบินปุ๊บช่องต่างๆ หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะหายไปเลย แต่ในสมัยก่อนเนี่ยต่อให้คลิปใน YouTube หรือว่าผู้ใช้งานใน YouTube เนี่ยถูกลบออกไปแล้ว มันก็ยังมีคลิปบางคลิปที่สามารถเข้าไปดูได้ ต่อให้ผู้ใช้งานคนนั้นถูกลบไปแล้วก็ตาม ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็ทำอะไรบ้างไม่ค่อยได้แหละครับ ก็ได้แต่แบนบางส่วนไปเท่านั้นเอง และในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็มีสิ่งหนึ่งครับที่ผมไม่รู้เกี่ยวกับผู้ที่ควบคุม YouTube อยู่ เพราะว่าผู้ที่ควบคุม YouTube อยู่นั้น
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาแบนแบบย้ำแล้วย้ำอีกเป็นแบ็คลิสต์ของแอป YouTube ตอนนั้นเลยก็ว่าได้ ผมด้วยความสงสัยเนี่ยก็เลยถามหัวหน้าไปว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนั้น ผู้ใช้งานคนนี้เขาอัพคลิปวิดีโอที่รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ แต่หัวหน้าผมเนี่ยเขาก็ไม่ยอมตอบครับ ได้แต่ส่ายหน้าแล้วก็ปฏิเสธอย่างเดียวเลย ผมเนี่ยที่ยังงงกับปฏิกิริยาของหัวหน้าอยู่นั้น ผมก็ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่เลย แต่ทันใดนั้นเองครับ หัวหน้าของผมเนี่ยก็ได้ยื่นเศษกระดาษบางอย่างมาให้ผม ซึ่งในเศษกระดาษนั้นเนี่ยมีอะไรบางอย่างเขียนอยู่ มันเป็นลิงก์อะไรสักอย่าง
มี codename ว่า หกหกหก นั่นเองครับณเวลานั้นเองหลังจากที่ผมได้กระดาษโน้ตนั้น ผมก็รีบเก็บแล้วก็รีบทำงานแล้วก็รีบกลับบ้านทันทีครับ และหลังจากที่ผมกลับบ้านมานั้น ผมก็ไม่รีรอ เปิดคอมพิวเตอร์ส่วนตัว แล้วรีบ search คำว่า YouTube slash หกหก ไปทันทีเลยครับ ในใจตอนแรกที่ผม search ไปนั้น ผมก็แอบคิดในใจว่า ถ้า search มาปุ๊บมันมีแต่คลิปวิดีโอที่ซาดิสน่ากลัวเลือดสาดเนี่ย ผมจะทำยังไง ผมจะตกใจมากน้อยแค่ไหนไหมเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ เพราะหลังจากที่ผม search YouTube slash หกหกไปนั้น ใบนี้มาที่เศษกระดาษใบนี้เนี่ยมันเขียน ยู อาร์ แอล หรือว่าเว็บของยูทูบเบอร์ท่านนี้มาให้ล่ะ ผมเนี่ยก็เริ่มสงสัยก็ลองกด เอฟ ห้า เอฟ ห้า refresh ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกดไปสักพักหนึ่งมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดี แต่พอกดไปเรื่อยๆ อีกนานเข้านานเข้านานเข้า สิ่งที่แปลกไปนั่นก็คือหน้าเว็บของ YouTube ของผมเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนไป
เรื่อยๆครับ เริ่มจากสิ่งแรกเลย จากคลิปวิดีโอที่ผม refresh ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีคลิปวิดีโอทั่วไปหรือว่า
หน้าเว็บไซต์หนึ่งเลยครับ ซึ่งภาพที่ผมเห็นนะ